เหลือเจ้าเดียวแล้วในชลบุรีที่ยังขายแบบนี้อยู่ หน้าตาแบบนี้เขาเรียกปลาคกค่ะ ของดีท้องถิ่นที่ยังมีให้เราได้ลองกัน ตรงมาที่ร้านนี้เลย ลิ้มย่งเฮง เก่าแก่ขายมากว่า หกสิบ ปี เป็นร้านข้าวแกงค่ะ กับข้าวมีทั้งไทยและจีนน่ากินมาก ที่เด็ดที่นี่มีอยู่หลายอย่าง เล็งไว้และต้องจัดมาให้หมด นี่ค่ะปลาคกเมนูที่หากินไม่ง่ายแล้ว ชื่อจริงของน้องคือปลาคกฉ่าย ของแท้จะทำจากปลาตะเพียนทะเล ตุ๋นไฟอ่อนๆจนนุ่ม กินได้ทั้งตัวเลยแหละ สั่งจานเล็ก สอง ตัว ห้าสิบ บาท รสหวานเค็มทรงเหมือนต้มเค็มค่ะ เสิร์ฟมากับผักกาดดองตุ๋นเปรี้ยวนิดๆ ใครชอบปลาต้มเค็มต้องถูกใจแน่ และตัวเด็ดที่ฉันฟินมากคือแกงจืดเต้าหู้ขาว ดูธรรมดาธรรมดาแต่สาวกเต้าหู้คือต้อง love มาก เป็นเต้าหู้ทำเองเนื้อละมุน เนียนกริบ หอมถั่วสุดๆ สดคล่องคอเช้งเชง ใส่หมูบะช่อเนื้อเด้งน้อยๆ คือดี ถูกใจแค่ไหนชามนี้เรากินคนเดียวหมดเลยอะ
เอ้ย อร่อยโวยวายมากแม่
อีกอย่างหนึ่งคือเป็ดพะโล้ที่เป็นของเด็ด เนื้อแน่นหนึบเคี้ยวมัน หอมเครื่องยาจีนอ่อนๆ กินกับพริกน้ำส้มคืออร่อยเลย รอบหน้าจะลองกับข้าวอย่างอื่นอีกวันนี้ไม่ไหวและอิ่มตึ๊บร้านอยู่ใกล้วัดใหญ่อินทาราม จอดรถในวัดได้เลยค่ะ สะดวกมาก เปิดหกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น